สวัสดีครับ คอกวัวบุญนำชัยวันนี้ มีพ่อพันธุ์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เคยเอามาผสมไปครับ ทั้งหมดตัวนี้ผมเอามาผสมไปห้าตัวครับ มีนามว่าไรไปฟังกันเลยครับ ตัวนี้มีนามว่าขาวเพชรสุวรรณครับ บ้านโพธิ์ตรัง ตัวนี้สถิติการชนอกไฟไม่เคยแพ้ใครครับ ตอนที่ผมเอามาผสมตอนนั้นอยู่ ย้ายมาอยู่สังกัดพี่ทิศนาจากความครับ ผมได้ผสมไว้ทั้งหมดห้าตัวครับ เกิดเป็นผู้ทั้งหมด ตอนนี้อายุย่าง 4 ปี ย่าง 5 ปีแล้วครับ ตอนนี้เจ้าสุวรรณก็ได้ตายลงแล้วนะครับ ตายไปตายที่แถวๆ ท่าแคครับ แต่ทายาทชุดแรกตอนนี้ผลงานโดดเด่นมากครับ ราคาแบบว่างก็ขายได้เป็นแสนแล้ว ชนดีชนเก่งเกือบทุกตัวครับ เป็นวัวประเภทที่ว่าจ่ายลูกจ่ายหลานดี ถึงอีกอย่างครับ วิชาขาวเพชรสุวรรณครับ เป็นวัวประเภทที่ปลายเขาแมนครับ จ่ายยอดดี เขางามหล่อ ทิ่มเจ็บๆ ครับ ชนไม่เดินหน้าครับ ไปหลังตั้งคอหาชีพเลยครับ ชนปลายเขาปลายแมนมีเดือย ทายาทก็ที่แน่ๆ ตอนนี้ห้าหกตัวแล้วครับ ชนไป ตัวล่าสุดก็ที่ชนะก็มีชื่อว่าหลางสาดสันเพชรครับ อยู่ที่ค่ายโคเราและนายครับ ชนหนึ่งไฟต์ครับ วันนั้นชนสามแสนก็ผู้นั้นโชว์ผลงานไว้ดีครับ ครับ พันพรือ ไว้ติดตามกันนะครับ คอกวัวบุญนำชัยครับ อนุรักษ์พัฒนาสายพันธุ์วัวชนครับ แล้ววันนี้รับชมรับเชียร์คลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ